สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ สวัสดียามเช้าเช้านะคะ อันพี่น้องเอ้ยในสายตาเฮานะมันเป็นสีอ่าสีทองนะพี่น้อง อันแบบแต่ว่าในกล้องมันบ่แม่นสีทองเว้ย เฮาแนมตัวนี้คือเป็นสีทองหมดนะคะ แต่ว่าใน ในกล้องมันทำไมไม่เป็นสีทองคะ พี่น้องย้านฝนมาอยู่ <laughs> เพราะว่าอะไรดูดูสิ มันมืดมาแล้วนู่นน่ะ สิได้ไปโรงทานไหมจะได้ไปไหม วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ วันทำโรงทานนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ปกตินี้คือจะมีแสงแดดนะคะ อันนี้ก็แสงแดดกำลังจะขึ้นนะคะ แต่เผอิญว่ามันมีอ่ามีอะไร ฝนน่ะ ขี้เมฆมันตั้งเข้านะพี่น้อง ก็ยังไม่รู้ว่าจะตกหนักหรือตก หรือไม่ตกเนาะ ขอดูๆกันไปนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็น วันที่เราจะไปโรงทานกันนะคะ เมื่อกี้มันยังสีทองกว่านี้เลย แต่นี่มันเป็นสีขาวแล้ว
พี่น้องป้องป้ายผ้าอยู่คือมาเข่ามือนี่บาทนี่
อย่านะ
การผู้ชม
เราจะไปดูไก่เราก่อน เมื่อวานมันไปเอาขาตัวหนึ่งลืม แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา หลบเงา รักมือไม่สุดเหงา หาเขาบ่คือเก่าแล้ว อะไรกันคะเนี่ย ลูกสาวฉัน อีกตัวไปใส่มา อีกตัวไปใส่ เพิ่งเห็นมันนอนท่านี้ สองสี่หกแปดสิบ เห็นแค่สิบสามตัวเองนะ เมื่อวานเห็นแต่สิบสาม ไม่เห็นเลยนะอีกตัวหนึ่งมันไปไหน โอ้ยไก่ก็ได้เนาะ หรือเขาจับไปขายหรือเปล่า บางคนก็ควงเลยพี่น้องครับปล่อยไปนี้ ตีมัน บรรยากาศยามเช้านะคะ ก่อนที่เราจะไปโรงทานกันนะคะ มาดูลูกสาวลูกชายก่อนนะคะ ท่ายืนนาง บ่เห็นตัวหนึ่งนะคุณอาจักมันไปทางใด ไก่นะ
ต่างเป็นเนาะ ห้ามดู
อะไรกันคะเนี่ย
จะไปปิดไว้ ไปเอาสดใหม่ หืม
ชนไม้ตัวไหน
ไม้แดงไง
เอา
เอาต้นไม้ไปไหนวะ
ไม่รู้ หาแนวทับ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนนู้นลูกไม้กระเตกผ้าเหลื่อมผ้าเตกปึงปังปึงปัง น้ำหมดเลยหนึ่งสองสามสี่
อืมฮึ
หมดทุกอันไหมโอลีอีกอันเดียว แต่เราก็จะเติมน้ำให้เต็มทุก
กินน้ำที่ลึกใช่ไหม
ท่อนใส่กันบอกคุณเอา ท่อนใส่ตัวน้อยบอก
บอกออกไปโหลด มันยังไม่ได้เบิร์ด
ยังไม่จะเอาท่อนใส่ตัวน้อยเอาป่ะ วันนี้เราก็จะมาเกลือลูกๆแต่เช้านะคะ ไหนดูซิลูกหลานคำแพงได้กี่ฟองแล้ววันนี้
อุ้ย
หนึ่งฟอง
สมัครขึ้นไข่จะเลิกแท้
ได้หนึ่งฟองแล้วนะคะ มีแต่ขี้ทั้งนั้นแถวนี้อ่ะไม่มีฟองเลยค่ะ
โอ้ เอาไปตื่มใส่ต้นน่ะ เนาะ มันเอาต้นน่ะขึ้นไหม
คือโบเทใส่ตัวน้อยนี่มันจังเต็ม
มันเทใส่ตัวนี้
เตรียมไข่แล้วลูกๆฉัน ได้เวลาเกลือพวกนางแล้วนะคะพี่น้อง นางก็สิหิว ยามเช้าก็จะหิวๆหน่อยค่ะ โอ้ยลูกหลานคำแพงเอ้ย เสียงเหรอนั่นน่ะ ฉี่ใส่เต็ม หิวแล้วไว้นี่สบายพี่น้องให้มันคนกันพี่น้อง หิวแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้หนึ่งฟองนะคะไข่พวกนางก็ได้หนึ่งฟองแล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะได้ไข่แล้วนะคะ ก็ส่วนนี้ก็บำรุง อาหารเต็มที่ครับพี่น้อง
เรียกมันไปสิ
มันไม่มาหรอกคุณอาวมันเห็นถืออยู่ แรกที่พวกนาง
เรียกแต่เศร้าโพดมึงบ่เห็นหุ่ง
ปกติหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมง วันนี้นะคะเราเกลือตั้งแต่หกโมงนะคะ เออพวกนางจะบอกกระตือรือร้นปานใดพวกนางยังบ่เห็นหุ่ง แต่ก้าวเนี่ยบอกไม่อยากจะพูดเลย พวกนางสิแล่นใส่เลย
ขึ้นมาไงของบ่
ไม่ได้กินถนัดไง ก็สิใส่อ่าเท้าก็สิใส่ถาดไว้มื้อนี้ก็ได้ ให้พวกนางจิกกินนะคะ คงมีแต่น้ำนะคะที่จะให้อ่า เขามาดู
มันยังบ่ทันเห็นหุ่ง เย้ย
ฮะ
ไม่ได้สนเลยค่ะว่าใครจะกินหรือไม่กิน
ยาก็หมดแล้ว
จัดพาราเลยค่ะ
มันยังไม่หายคุณเอาก็เอามา เข้าเพื่อนอีกแล้ว เออมื้อนี้พวกนางบ่ตามไปได้พี่น้อง พวกนางกินเป็นระเบียบอะไรมื้อนี้ ปกตินะเหรอพวกนางจะวิ่งตามโดยที่ไม่ไม่สนอะไร
วุ่นวาย
วันนี้พวกนางเป็นระเบียบมากเลยนะ
แยกมันไป ตัวเดิม
สองตัว
อืมอืม มันคือขืนไปยังไงเด็ก
เราเฮ็ดอันนี้ให้มันนั่นก่อนนะคะ มันก็จะได้เป็นระเบียบมาก มันไม่ได้เป็นอะไรนะ แค่มันยังไม่หิวเฉยๆตอนนี้ฝนก็ตกแล้วพี่น้องทางเขา ทางสาวเอื้อยเปิดคลิป ทางทิศตะวันออก อาจจะบ่มาฮอดเราดอกเบิ่งนะ บรรยากาศยามเช้าๆเกลือลูกสาวตั้งแต่เช้าค่ะวันนี้ ลูกสาวของฉัน กินให้อิ่มๆนะลูกวันนี้จะไม่ได้อยู่ทั้งวันนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องประหยัดน้ำด้วยนะคะลูกขา
อืม มันจะเชื่อฟังมึงไหม
ไม่เจ้าค่ะมันฟังหนูไม่รู้เรื่อง เพราะหนูก็พูดภาษาไก่ไม่เป็นค่ะ สองตัวพี่น้องเอ้ยยามเช้าเราก็ตักประมาณสองคู่แต่ละมื้อ ยามแลงสองคู่ กระสอบหนึ่งนะได้อยู่สองมื้อถึงสามมื้อ <laughs> อาทิตย์หนึ่งหมดไปสองกระสอบ อาทิตย์ละสองกระสอบนะพี่น้อง บางทีบ่ฮอดซ้ำ สิบมื้อ สิบสองมื้อเบิดไปอยู่สี่กระสอบนะคะหัวอาหาร ช่วงนี้เราเร่งหัวอาหารให้มันกินค่ะลูกขากินแล้วก็ไข่ค่ะลูกขาโอ้ยตัวนี้คือหูคว่ำแท้นี่ ฉันมาไข่แล้วค่ะคุณแม่ขาดูสิลูกสาวฉัน อยากไข่แล้วพี่น้องไอ้ก่อยแล้ว
หาเรื่องกันรอดอยู่
กี่ตัวคะ สี่ตัว สี่ตัวใช่ไหม มันจะได้จัดทีเดียวเลย แต่ยาวเลย
มันหลายโพดมันเลยบอกกระตือรือร้น
เบาะไก่มันอยากคือยังไงวะมันนี่ คือมันบ่ตื่นเต้น ตอนนี้ปกติเนี่ยสิแล่นนำคนเลยได้พี่น้อง อันนี้บ่แล่นเนาะ ก็จะมีบางตัวที่แบบ คอยแนมนำอยู่ แต่พวกนี้น่ะเหรอ มันไม่สนใจเลยวันนี้ อ๋อ ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเสือสิไปจัดการไก่ อ่า ซุมนั้นก่อนสิแยกไปไว้ข้างนั้นพี่น้อง อ่า เราก็สิได้เกลือไก่ยังแล้วก็สิได้ล้างหน้าแต่งตัวเตรียมไปโรงทานนะคะ
เลยนะ ตาบ่มองมือตา
กี่ตัวนะคะ สี่หรือห้า
อืม อืม
ตอด
ติดกูบอก
ตอด <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็จะไปเตรียมเครื่องแล้วห้าล้างหน้าล้างตาแล้วพี่น้องเอ้ย
คิดว่าวันศีลกูจะไม่กล้าเหรอ
มื้อนี้ไปลงทานพี่น้องจ้า สาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ เจอกันอยู่บ้านไอซุปเปอร์นี่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะไปก่อนนะคะ เอาไก่ไปจัดการก่อน
แปดมานี่
มันเงียบเนาะ
มากิน
อืม